สวัสดีครับ ผมพาทีสารสิน ซี อี โอ ของ Really Really Cool Welcome back to หนึ่งศูนย์หก เอฟ เอ็ม ครอบครัวข่าว อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เป็นอาทิตย์ที่ค่อนข้างที่จะ อึดอัดกับหลายๆคน ที่อยู่ในประเทศของเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้ ประเทศไทยเนี่ย ก็อยู่ในระยะของการที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า หรือโคโรนาไวรัส เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆแล้ว โดยเฉพาะในกรุงเทพนั่นเองนะครับ หลายคนนะครับที่ผมรู้จัก ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มใกล้ตัวเข้ามา อย่างเช่น มีเพื่อนผมคนหนึ่งก็ที่ไปอังกฤษนะครับ กลับมาจากบริษัทควอนทัมเนี่ยก็เพิ่งเสียไปก็เพราะ โควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ทำให้เราเรากลับนึกว่า ข่าวที่เสียน่าเสียใจมากที่สุดในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ใน สองสาม วันที่ผ่านมาคือมีผมมีเพื่อน ที่เพิ่งเสียชีวิตไป จากโรคโควิด สิบเก้า หรือโคโรนาไวรัส ซึ่งเมื่อก่อนเราก็คิดว่ามันอาจจะไกลตัว เพราะว่าเราไม่รู้จักใครนะครับ แต่ตอนนี้ รู้จัก เพราะฉะนั้น ผมบอกได้เลยว่า เป็นสิ่งที่เราเองเนี่ยต้องเห็นความสำคัญว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายถึงชีวิตได้ง่าย ทีนี้ผมเลยอยากจะกลับมาเน้นอีกทีหนึ่งนะครับว่า สำหรับท่าน ทำธุรกิจทั้งหลายเนี่ย ซึ่งมีอายุประมาณผมหรืออายุอาจจะน้อยกว่าผมก็ตามเนี่ย เราเนี่ยต้องระวังแล้วนะครับว่า ทำอย่างไร ที่เราจะ ป้องกัน ไม่ให้ตัวเราเองเนี่ยอยู่ในสภาวะอันตราย เกิดเราต้องเจอโควิด สิบเก้า หรือสัมผัส ใกล้ชิด กับคนที่มีโอกาส เป็นโรคโควิด สิบเก้า เพราะ เราไม่ทราบว่าเขามีหรือไม่มี โดยเฉพาะที่ว่า มันไม่บอกอาการ เราจะไม่เห็นเลยว่าเขาเป็นหรือไม่เป็น แม้กระทั่งตัวคนที่เป็นเองเนี่ย อาจจะไม่ทราบด้วยครับว่าเขา เป็น carrier ของโควิด สิบเก้า หรือเปล่า เพราะบางทีเนี่ยอาการมันจะไม่โชว์ให้เห็น right away นะครับ ผมบอกได้เลยว่า สิ่งที่ ผมแนะนำ คือทำอย่างไรที่เราจะป้องกัน วิธีแรกก็คือ จะไปที่ไหนเนี่ย ใส่หน้ากากนะครับ ผมเป็นคนดื้อนะครับ ธรรมดา ไม่ค่อยใส่หน้ากากเท่าไหร่ ตอนนี้จนกระทั่งภรรยาก็บอกให้ใส่ เราก็ตอนนี้ก็เห็นแล้วล่ะว่ามันอาจจะน่ากลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้ากากก็เป็นสิ่งที่เราควรจะใส่ เวลาเราออกไปข้างนอก สอง ล้างมือสม่ำเสมอนะครับ เราไม่รู้ว่าเราไปจับต้องอะไร เพราะไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยจาก ดับเบิลยู เอช โอ ตอนนี้คือมันค่อนข้างที่จะ airborne airborne หมายความว่ามันติดค้างอยู่บนอากาศเป็นเวลาสักพักหนึ่ง เราอาจจะเดินผ่านเข้าไป เราอาจจะติดได้คำว่า airborne นี่หมายความว่ามันอาจจะติดในภาชนะ แม้กระทั่ง door knob นะครับ ประตู จับประตูนะครับ ผลักอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราไปจับแล้วมาใส่ติดตาหรือปากหรือเข้าจมูกอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย โอกาสที่จะติดโรคไอตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยก็มีเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันอันที่สามที่ผมเน้นมาแล้วรอบก่อนๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการสร้าง immunity เนี่ย ผมคิดว่าสำคัญ เพราะผมทำมาแล้ว สามสี่ หนแล้วนะครับ ปรากฏว่าผมมีโรคประจำนะครับ ซึ่งเป็นโรคหืดนะครับ หอบหืดนะครับ ตั้งแต่ทำมาตรงนี้แล้วเนี่ย มันไม่มี attack เลย มันแข็งแรงขึ้นจริงๆนะครับ คือมันอาจจะเป็นอุปทานแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่ เพราะว่าหลังจากที่เราทำมา สองสาม ทีเนี่ย สังเกตได้ว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นเยอะมาก และไปเล่นกีฬา หรือจะไปที่ไหนก็ตามเนี่ย ธรรมดาแล้วผมจะต้องพกยาพ่นเวนโทลินอยู่ในกับตัว เดี๋ยวนี้นะครับ ความที่เราตั้งแต่เราทำมานี่ผมบอกได้เลยว่า ผมยังไม่ต้องพกยาพวกนี้ติดตัวแล้ว อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เห็นชัดได้ชัดว่า การสร้างภูมิของเราให้แข็งแรงทำให้เราเนี่ยสามารถยืนหยัดได้เขาเรียกว่าเป็นเกราะป้องกันอีกอันหนึ่งสำหรับทำให้ health ของเราเนี่ยดีขึ้น วันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะกลับมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ จริงๆแล้ว Really Really Cool ก็มีแพ็กเกจนะครับ ที่จะให้คุณเนี่ยสามารถที่จะไปสร้างภูมิให้ตัวเองได้เหมือนกัน จริงแล้วไม่ได้แพงมากถึงขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่า affordable จริงๆ มันไม่ใช่เป็นแสนเป็นล้านเอางี้ดีกว่า แต่มันเป็นเทคโนโลยีจากอเมริกาเข้ามา และอันเทคโนโลยีอันนี้แหละ ที่ทำให้คนทั่วไปก็สามารถทำได้ โดยเฉพาะคนมีอายุหรือมีโรคประจำแบบผมนี่สามารถน่าศึกษาว่าสิ่งที่ทำไปแล้วดีขนาดไหน ก็วันนี้แหละครับที่ว่าผมก็จะอยากมาอธิบายอีกทีหนึ่งว่าการที่เราทำ oxygenation ในเลือดของเราเองนั้น คือเอาเลือดของเราออกไปเพื่อใส่ออกซิเจนเนี่ยมันเป็นการสร้างภูมิชนิดหนึ่ง ที่ให้กลับมาใน body ของเรานะครับ หลังจากที่ออกไปจากร่างกายไปใส่โอโซน หลังจากใส่โอโซนเสร็จก็กลับมาที่ร่างกายของเราใหม่ทำให้เลือดของเราเนี่ยมีออกซิเจนมากขึ้น โอ ทู ในเลือดยิ่งดียิ่งมากยิ่งดีในเชิงของการสร้างภูมิของเรานะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะใส่วิตามินอะไรที่ก็ขาดแคลนได้เข้ามาในร่างกายเหมือนกัน ซึ่งหลังจากที่เขา test blood sample ของเราแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าจะต้องใส่วิตามินอะไรบ้าง ที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง ยิ่งร่างกายของเราแข็งแรงมากเท่าไหร่ โอกาสที่เชื้อไวรัสต่างๆ จะเป็นหวัดก็ตาม หรือจะเป็นโคโรนาจะ attack เราเนี่ยได้ยากกว่าทำให้เราเนี่ยมีภูมิต้านทานโรคพวกนี้มากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า process เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง อะไรโอโซนนี่จากสีภาพเลือดสีดำเป็นสีแดงไงโอ้โห
คือก็ step แรกก็คือต้องเอาเอ่อเลือดออกมาก่อนนะครับ เราจะเอาเลือดออกมาประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยซีซีนะครับ แล้วก็พอเลือดอยู่ในขวดที่เป็น sterile เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยซีซีเนี่ยเราก็จะเติมโอโซนเข้าไปนะครับ แล้วก็เราจะ mix โอโซนกับเลือดเข้าไปด้วยกันนะฮะแล้วก็หลังจาก mix ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะให้เลือดกลับเข้าไปในร่างกายเป็นปกติงั้นซึ่ง process เนี่ยใช้เวลาไม่นานเลยครับโอเคไป
ครั้งสุดท้ายที่ผมทำนะครับ คือผมกำลังง่วงนอนอยู่พอดีแล้ว ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเอฟเฟกอะไร immediate มาก ปรากฏทำไมทำไมมันตื่นเลยอ่ะมันแบบ awake เลยอ่ะไอเราก็ไม่รู้ตัวว่าเรา awake จนกระทั่งเขาถามเขาถามบอกว่าเออรู้สึกยังไงบ้างบอกเออรู้สึกว่าตัวเองมันตื่นอ่ะคือว่าออกซิเจนมันเข้าไปเลี้ยงมาก พอเข้าไปในร่างกายมากปุ๊บเราก็จะ lively ขึ้นมาทันที และ lively นะครับ ผมไปเล่นกีฬา แล้ววันนั้นชนะมหาศาล คราวหน้าเนี่ยเวลาแข่งกีฬานี่มาทำโอโซนก่อนดีกว่า เราจะเล่นเล่นกีฬาดีมากเลย
ก็ตอนนี้เราก็จากเลือดตรงนี้เราก็เติมโอโซนเข้าไปนะครับ เราใช้โอโซนประมาณสักสี่สิบแกมมาหรือว่า สี่สิบ ไมโครกรัม per มล นะครับ แล้วเราก็เติมเข้าไปหลอดแรกเนี่ยเติมไป ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ เวลาโอโซนมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะไป mix กับเลือดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพยาบาลก็จะ mix นิดนึง แต่ว่าประโยชน์ที่จะได้จากตรงนี้ก็คือว่า หนึ่ง คือมันจะไปเพิ่ม oxygenation ในร่างกายหลังจากที่เรากลับเข้าไปในร่างกายแล้วนะครับ อันที่สองเนี่ยคือมันจะไปช่วยกระตุ้นกลไกของการเกิด antioxidant นะในร่างกายนะครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อมันจะทำให้เกิดไนตริกออกไซด์ด้วยนะครับของในร่างกาย
อืม
ซึ่งจะทำให้เพิ่มการขยายตัวของเส้นเส้นเลือดนะฮะทำให้การไหลเวียนในเลือดดีขึ้น บางคนทำไปก็กลับไปก็จะสดชื่นไปออกกำลังกายไปอะไรได้ดี แล้วก็ตอนกลางคืนก็หลับได้ดีขึ้นด้วยนะครับ
เลือดกำลังกลับเข้าตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ เขาใช้แรงดึงดูดของโลก พอสูงกว่าก็จะลง ตอนที่เอาออกก็ต่ำกว่า เราก็จะลงจากของเราไปถึง ตอนนี้เลือดกำลังกลับเข้าที่อยู่เข้าร่างกาย รู้สึกเลยเย็นนะ
ก็ส่วนหนึ่งของการเรื่องดูแลสุขภาพแล้วก็ดูเรื่องของภูมิคุ้มกันร่างกายเนี่ยก็เรื่องของอาหารเป็นเรื่องสำคัญนะทีนี้เรื่องอาหารเนี่ยถ้าจะรู้ละเอียดเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าวิตามินแร่ธาตุสารอาหารต่างๆเราเพียงพอหรือยังเราทานเหมาะสมหรือเปล่านะว่าเดี๋ยวนี้คนทุกคนก็ซื้อวิตามินกินกันอยู่แล้ว
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่กินไปเนี่ยร่างกายขาดหรือไม่ขาดนะทีนี้จะให้ชัดๆเนี่ยมันก็จะมีผลเลือดที่สามารถบอกได้ว่าเออตอนนี้โคเอนไซม์ คิว เท็น ดีไหมวิตามิน E สูงไปต่ำไปอย่างอันเนี้ยแคโรทีนต่ำแปลว่าไม่ค่อยกินพวกมะเขือเทศแครอทนะผลไม้สีส้มๆอะไรเงี้ยนะฮะมันก็เลยเจอแคโรทีนต่ำซึ่งพวกนี้มันจะทำให้เราดีไซน์ได้เลยว่าเนี่ยอย่างนี้ตอนนี้โครเมียมต่ำอย่างเงี้ยนะครับโครเมียมต่ำเนี่ยก็เรื่องของการคุมน้ำหนักการลดน้ำหนักอาจจะยากหน่อยนะแมกนีเซียมเกือบๆจะต่ำเนี่ยบางทีก็อาจจะมีบางคนจะปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวเป็นตะคริวนะครับนะแล้วก็พวกอย่างสังกะสีต่ำมันก็อาจจะลิงก์ไปถึงเรื่องของฮอร์โมนเพศชายนี้ก็ได้นะครับซึ่งพอเราเจอทั้งหมดนี้แล้วว่าตัวไหนที่มันต่ำกว่าปกติเนี่ยเราจะได้จัดวิตามินให้เหมาะสมว่าสำหรับพี่หลุงเนี่ยต้องเติมตัวนี้เท่าไหร่เติมตัวนี้กี่มิลลิกรัมเติมตัวนี้กี่กี่มิลลิกรัมซึ่งมันจะดีกว่าไปซื้อเป็นแบบ
อืม
formula ตามท้องตลาดซึ่งมันไม่ใช่เหมาะสำหรับเราเนี่ยครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็ตามหลายอย่างใช่ไหมฮะเนี่ย
อ่าของพี่ตอนนั้นที่ผมจัดให้พี่ไปแล้วใช่ไหมฮะเป็นแบบส่วนตัวก็เป็นโฟลิกเป็นโครเมียมเป็น copper นะครับเป็นสังกะสีเป็นแมกนีเซียม
อืม อืม
อ่า
นี่ครับคือวิธีการดูแลนะครับป้องกันของ immunity ของเราเอง ก็นี่แหละครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับแป๊บเดียว เลือดหยดสุดท้ายกำลังจะเข้าร่างกายแล้วเนี่ย สุดท้ายของเลือดครับ หายไป ห้าสิบซีซีตอนนี้ back to school back home back home เหมือนกับเข้าล้างเลือดนะครับแบบก็อย่างไรแล้วนะครับ ก็เลือดกำลังจะกลับบ้านหมดแล้วนะครับ ยังไงแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาที่ หนึ่งศูนย์หก เอฟ เอ็ม ครอบครัวข่าวในวันนี้ อาทิตย์นี้ก็เห็นแล้วนะครับวิธีการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บเราสามารถ preventive ได้ อย่างไรแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอาทิตย์หน้าอีกทีนะครับ ที่ หนึ่งศูนย์หก เอฟ เอ็ม ขอบคุณมากครับ ขอเป็นมือเดียว
ครับสวัสดีครับ
ก็อย่างไรแล้วนะครับ ก็ผมอย่างที่พูดนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาดูสิ่งสิ่งที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ บทสรุปง่ายๆก็คือว่าเราสามารถป้องกันตัวเราเองได้ด้วยหลายวิธี หนึ่ง อย่าลืมนะครับ ใส่หน้ากากเวลาออกไปข้างนอก สอง พกเจลหรือล้างมือเป็นประจำให้เยอะที่สุดที่เราได้ เวลาเราไปจับอะไรก็ตาม แม้กระทั่งจับมือถือของคุณเองนะครับ เวลาไปวางที่ไหนก็โอกาสก็ติดเชื้อได้ อันที่สามคือวิธีการสร้างภูมิโดยหลักการของแพทย์และวิทยาศาสตร์ ซึ่งใช้มาทั่วโลกนะครับ และตอนนี้มีที่ประเทศไทยแล้ว เพิ่ม โอ ทู เพิ่มวิตามิน ให้ร่างกายของเรานั้นมีภูมิที่ดีขึ้น อย่างไรแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่มาดู หนึ่งศูนย์หก เอฟ เอ็ม ครอบครัวข่าวในวันนี้ แล้วยังไงแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ที่ครับ Stay safe, stay home for yourself. สวัสดีครับ